เมื่อคืนนี้ตกอกตกใจค่ะ
จริงๆครับกับการโพสต์ของรัศมีแขนะฮะหน้าจอพื้นหลังเป็นสีดำเลยแล้วก็พูดข้อความที่เกิดขึ้นนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเรือและผู้โดยสารท่าเรือขึ้นแหลมฉบังอาจก่อการชุลมุนได้รบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับแล้วก็ตกใจพี่
ตกใจสิคะปรากฏว่าล่าสุดของเราก็คือเราติดต่อไปยังรัศมีแขแต่ติดต่อไม่ได้เราก็เลยยิงสายตรงไปที่คุณมะตูมเพราะว่าธุรกิจการลงเรือครั้งนี้เขาทำร่วมกันมะตูมชี้แจงว่าอย่างไรเรามีเสียงสัมภาษณ์เชิญค่ะ
อ๋อ
ตูมไม่เป็นไรเลยครับตูมขึ้นแต่เรือยังไม่ได้ออกจากพัทยาเลยยังอยู่ที่เดิมเลยที่กำหนดการมันต้องออกแล้วตูมมาเช็คอินตั้งแต่เที่ยงแล้วตูมขึ้นมาบนเรือตั้งแต่บ่าย 2แล้วครับแล้วทีนี้ได้กำหนดการเรือมันต้องออกประมาณ4
อ๋อ
โมงตอนนี้4 ทุ่มแล้วเรือยังไม่ออกเลยซึ่งตูมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตูมเห็นแค่แขกโพสตูมก็โทรไปหามันแล้วแต่ว่ามันบอกว่าเดี๋ยวมันโทรกลับเพราะว่ามันยุ่งมากพอมันเป็นโปสเตอร์ตูมติดที่งานอ่ะทุกคนบนเรือก็จะมาถามตูมว่าโชว์จัดกี่โมงเรือออกกี่โมงเพราะว่าทุกคนคิดว่าตูมเป็นทีมงานแต่ว่าจริงๆตูมไม่รู้เรื่องอะไรเลยและยังไม่รู้ว่าตอนนี้ออกกี่โมงด้วย
อ๋อ คือตามกำหนดการนี่คือมันต้องออกไปไหนอะตูม
คือรูทเนี้ยครับมันจะต้องไปกัมพูชาสมุยแล้วกลับมา
อ๋อ
พัทยาจากผู้ที่เขาให้ตูมเชิญตูมมางานแขกเขาบอกว่าตอนนี้ผู้โดยสาร
ตอนนี้ปลอดภัยนะคะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการสิ่งใดทุกอย่างคลี่คลายด้วยดีค่ะ
ใช่เลยครับผู้โดยสารก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็มีการโพสต์อีกรอบหนึ่งของพี่รัศมีแขทำให้ทุกคนผ่อนคลายขึ้นว่าอ๋อโอเคจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ได้รับอันตรายอะไรนะครับ